ไปต่อที่ทีมชาติอิตาลีหน่อย โอ้อันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ
ครับ อิตาลีนี่พลาดไม่ได้แล้วนะ ไปบอลโลกไม่ได้เล่นโล่งเลยนะฮะ
ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ แล้วเป็นทีมที่ทุกคนคิดว่าควรจะต้องผ่านเข้ารอบหน่อยใช่ปะแต่อันนี้ก็ไม่พลาดนะคะ
ใช่ครับ
ทางด้านของสปัลเล็ตติก็ยอมรับเลยค่ะว่ายูเครนเนี่ยทำอิตาลีเหนื่อยเลยนะ
อืม
ก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ในกลุ่ม C นัดสุดท้ายค่ะนี่เป็นเกมสำคัญแย่งตั๋วใบสุดท้ายตามในกลุ่มนี้นะตามอังกฤษ ก็คืออังกฤษเข้ารอบ แต่ยูเครนเนี่ยจะเจอกับอิตาลีค่ะ
ครับ
โดยเจอเปิดบ้านเจออิตาลีทั้งสองทีมแต้มเท่า
อืม
อิตาลีต้องการแค่ผลเสมอเท่านั้นนะคะ เพราะ head to head ดีกว่า ซึ่งปรากฏว่าจบเกมเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ก็เลยอิตาลีเนี่ยก็สามารถตามเข้ารอบตามอังกฤษเข้ารอบไปได้ ยูเครนต้องไปลุ้นเพลย์ออฟนะคะ
อืม
ซึ่งหลังจบเกมเนี่ย
อันดับสาม
สปัลเล็ตติบอกโห นี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ก็เล่นได้ดีและมีโอกาสหลายครั้งที่จะทำประตูได้ในครึ่งแรก แต่ยูเครนก็พิสูจน์แล้วนะว่าเป็นทีมที่ดีมากๆ แล้วก็สร้างปัญหาให้เราได้อย่างมาก
อืม
โอ้ทีนี้ในยูเครนก็มีเรื่องน่าเจ็บใจอยู่นิดหน่อยค่ะ ทางด้านของเซอร์เกย์เรบรอฟนะก็บอกว่าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติยูเครนเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกผิดหวังที่ทีมเนี่ยไม่ได้จุดโทษช่วงท้ายเกม
ครับ
คือถ้าได้จุดโทษลูกนั้นเนี่ยก็ได้ตั๋วไปแล้วนอกใช่ไหมแต่เนี่ยคือ วี เอ อาร์ เนี่ยไม่พิจารณาให้เหมาะสม
อืม
เพื่อเรียกผู้ตัดสินให้มาดูเหตุการณ์ที่มูดริกเนี่ยไปปะทะกับคริสตันเต้ในเขตโทษ
อืม
แล้วก็ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้แทรกแซงอะไร แต่ตรงนั้นเนี่ยควรจะเป็นจุดโทษ
อืม
ก็มีโวยวายนิดหน่อย แต่ยูเครนยังมีหวังนะคะ ยังได้ไปลุ้นเพลย์ออฟต่อ